สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับการเฉลยข้อสอบ A-level ปี 66 นะครับ เพื่อที่ใครหลายๆคนที่จะไปสอบวิชาสังคม alevel ปี 67 จะได้นำความรู้หรือว่านำเทคนิคที่พี่ได้ทำเนี่ย ไปที่พี่ได้ทำได้สอนเนี่ยไปใช้ในการสอบปี 67 นะครับ หวังว่าน้องๆหลายคนอาจจะ มีได้รับประโยชน์จากคลิปการสอนเทคนิคของพี่นะครับ เพื่อให้คะแนนปีนี้ออกมาได้ดีที่สุด แล้วก็เราจะได้เข้าคณะที่คาดหวังไว้ หรือว่าคณะที่เราชื่นชอบ ขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็เก็บเกี่ยวข้อมูลที่พี่ได้สอนให้มากที่สุดนะครับ พี่เชื่อว่าหลายๆคนทำได้อยู่แล้วข้อสอบ ไม่เกินความสามารถเราแน่นอน แล้วกลับมาที่ข้อสอบ แนวนี้ออกทุกปี ก็คือเขาจะให้หลักธรรมมาปุ๊บ หลักธรรมไม่ว่าจะศาสนาไหนเนี่ย เขาจะให้มากับ แล้วก็ให้เอามาเชื่อมโยงกับศาสนาอื่น อย่างเช่นข้อสอบในปีหนึ่งนะครับ เขาถามว่าศีลห้าของเราเนี่ย ตรงกับบัญญัติ10ประการของศาสนาคริสต์ในเรื่องใดบ้าง อย่างน้อยๆ เราก็ต้องห้ามขโมยใช่ไหม ห้ามขโมย อะไรอีก ฆ่าสัตว์ไหม ไม่ฆ่าเนาะ ฆ่าสัตว์ไม่เนาะ ต่อไปประพฤติผิดในกามได้ไหม ไม่ได้ ห้ามประพฤติผิดในกาม พี่ว่าไม่เขียนง่ายกามผิดกาม แล้วพูดโกหกอ่ะ โกหกนี่ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย ต่อไปมันจะมีอยู่ข้อหนึ่ง ข้อนี้ก็คือสุราเมรัย ถามว่าศีลห้าบอกห้าม แต่บัญญัติ10ประการไม่ได้ระบุไว้ มันเป็นเพราะว่าในศาสนาคริสต์เนี่ย เราจะมีสิ่งที่เราเรียกกันว่าไวน์แดงกับขนมปัง วันมิสซาใช่ไหม ที่ต้องมีการดื่มไวน์แดงแล้วก็มีการกินขนมปัง ซึ่งมันขัดต่อหลักของศาสนาพุทธที่บอกไว้ว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์คริสต์ดื่มไวน์ได้ พุทธได้ไหม ดื่มไวน์ไม่ได้ มันจะเป็นประมาณนี้ ก็คือให้หลักธรรมของศาสนาหนึ่งมา แล้วก็ให้มาเชื่อมกับอีกหลักศาสนาหนึ่ง ซึ่งถามว่าข้อนี้ยากไหม พี่ว่าไม่ยาก เรามาดูกันที่ตัวเลือกนะครับ ช้อย ศีลล้างบาปคือตอนทำตอนที่เราเกิดใช่ไหม หรือว่าตอนที่เรา เพิ่งเริ่มนับถือศาสนาใหม่ๆ อันนี้รวมไปถึงการที่เรา ย้ายจากศาสนาอื่นมายังศาสนาคริสต์ด้วยนะครับ ซึ่งบาปที่เราทำเนี่ยเป็นบาปที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด มันก็คือบาปที่เรา ไปขโมยกินผลไม้แห่งความรู้อ่ะ ทุกคนน่าจะคุ้นอยู่ที่มีใครอะซาตานที่แปลงร่างเป็นงูมาหลอกเราว่าแบบให้กินเลยเนี่ยผลไม้นี้ดีแล้วพระเจ้าก็ไล่เราลงจากสวรรค์จากที่เป็น อมตะอยู่บนสวรรค์บนสวนอีเดนก็ กลับมาเป็นมนุษย์เดินดินสามารถตายได้บนโลก ขโมยกินแอปเปิล บาปแรกก็คือขโมยกิน APP ต่อไปศีลกำลัง ศีลกำลังนะครับจะเป็นการเจิมน้ำมัน ให้กับ เด็กหรือว่าผู้ป่วย เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย มีความรู้สึกว่าเนี่ยพระเจ้าเนี่ยยังสถิตกับท่านอยู่นะ พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งท่านนะ พระเจ้าอยู่ในตัวท่าน อยู่ พระเจ้าอยู่ในตัวท่าน อันนี้ก็เป็นการให้กำลังใจใช่ไหม ต่อไป ศีลอภัยบาป ศีลอภัยบาปเนี่ยข้อนี้หลายคนน่าจะคุ้น ศีลอภัยบาปถ้าคำว่าอภัยบาปไม่คุ้นให้ลองนึกถึง สารภาพบาป เราสารภาพบาปเพราะอะไรในศาสนาคริสต์เพราะ เรามีความ ละอายต่อบาป ละอาย ละอายต่อบาปใช่ไหม เรามีความละอายต่อบาป เราไปสารภาพเพื่อที่จะบอก พระเจ้าว่า เราทำผิดนะขอให้ท่านทรงอภัยให้ น้องๆหลายคนน่าจะ เริ่ม เห็นคำตอบแล้ว ต่อไปเรามาดูข้อ4กันก่อนข้อ4คือศีลมหาสนิท ตัดตรงนี้ทิ้งหน่อยเนาะ ศีลมหาสนิทหรือว่าเราเรียกกันว่าพิธี มิสซา พี่ครับมิสซาคืออะไรมิสซาคือการที่เราไปโบสถ์ทุกวัน อาทิตย์ใช่ไหม ใช่ไหมไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ แล้วมันจะมีอยู่พิธีหนึ่งซึ่งเป็นพิธีการ มอบ ไวน์แดง กับขนมปัง ซึ่ง มันเป็นอาหารในพระกยาหารมื้อสุดท้ายน้อง แต่ว่าเราเอามาใช้ในการแทนสัญลักษณ์ว่าแบบ ไวน์แดงคือเลือด ขนมปังคือเนื้อของพระเยซู อะไรแบบนี้ เพื่อที่จะเป็นการบอกว่า เนี่ย พระองค์ได้สถิตกับเราอยู่ ในกายเรา ในร่างกายเรา อะไรแบบนี้ ต่อไปศีลอนุกรม ถ้าศีลอนุกรมน้องไม่คุ้น น้องอาจจะคุ้นกับคำว่า ศีลบวช คุ้นยัง ศีลบวชเราก็คือง่ายๆเลย บวชเป็นขุนพ่อ ขุนพ่อ ขุนพ่อหรือว่าคุณพ่อนั่นแหละ เป็น father เป็น ที่ไม่ได้เรียนศาสตร์โรงเรียนคริสต์อ่ะ พี่เรียกไม่ถูก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ sister เหรอ ไม่ใช่สิ เป็น master อ่ะ ประมาณนั้น คือพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไร ต่อไปเรามาดูกันที่โจทย์ของเรา คำว่าฮิริโอตตัปปะ เป็นหลักธรรมของศาสนาอะไรลูก ศาสนา พุทธ ซึ่งแปลว่า ความอะไร ละอาย ต่อบาป หลายคนเริ่มเห็นแล้วคำตอบคืออะไร ความละอายต่อบาป ความละอายต่อบาปเนี่ย มัน น่าจะตรงกับ น้องๆคิดว่ามันน่าจะตรงกับช้อยข้อไหน พี่ใบให้ ใบให้เหมือนจิ้ม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้คำตอบแล้วใช่ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ เก่งมากเห็นไหม ข้อนี้ไม่ยาก ข้อนี้ เน้นการเชื่อมโยง เป็นหลัก พี่เขียนนะเชื่อมโยงโยง ข้อนี้เน้นการเชื่อมโยงเป็นหลัก ถ้าจะให้คะแนนความยากข้อนี้พี่ให้ 2.5 เต็ม 5 ถือว่าไม่ยากข้อนี้ ต่อไปนะครับ เรามาดูกันที่ข้อ 4 โจทย์เขาบอกว่า ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็น พระรูปหนึ่งป่วย ภิกษุรูปหนึ่งป่วยอยู่ ด้วยโรคผุพองตามร่างกาย มีหนองไหล ไร้ซึ่งพระภิกษุดูแล พระองค์ก็เลยมอบหมายให้กับพระอานนท์เนี่ย ไปเอาน้ำอุ่นมาถวาย แล้วก็ เราพระพุทธเจ้าเองก็ทรงเช็ดตัวให้ แล้วก็สอนว่าภิกษุทั้งหลายพวกท่านไร้ซึ่งบิดามารดาดูแล แล้วผู้ใดเล่าจะมาพยาบาลให้แก่พวกท่าน หากพวกท่านไม่พยาบาลกันเอง ผู้ใดจะพึงอุปถากเรา ขอให้ผู้นั้นพยาบาลภิกษุอาพาธเถิด ก็คือระหว่างที่พระพุทธเจ้า กำลังสอนอยู่กำลังเทศน์อยู่เนี่ย พระองค์ก็ได้เอาผ้าแล้วก็ไปชุบน้ำอุ่น แล้วก็เช็ดตัวพระรูปนั้นที่กำลังป่วยอยู่ ไปด้วย แล้วโจทย์ก็ถามเราว่าการกระทำของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอดคล้องกับวิธีการสอนอย่างไร วิธีการสอนแบบตอบปัญหาก็คือการสอนแบบถามตอบธรรมดาทั่วไป ไม่มีอะไร แต่มันจะมีรายละเอียดอยู่ทั้งหมด 4แบบครับ ก็คือแบบที่1นะครับ ก็คือเราจะเรียกว่าเอกังสะ เอกังสะ ก็เป็นการถามตอบแบบ ถามตรงๆตอบตรงๆ ต่อไปแบบที่2เราเรียกว่า ปฏิปุจฉา ปฏิปุจฉาคืออะไร ปฏิปุจฉาคือการ ย้อนถามให้คิด ย้อนถามให้คิดคืออะไร น้องอาจจะยังไม่เห็นภาพ พี่ยกตัวอย่างให้ อย่างเช่นน้องถามพี่มาว่า พี่ครับ อยากปลูกข้าวให้มันมีความงดงามต้องปลูกอย่างไร แล้วพี่ก็ตอบน้องกลับไปว่า แล้วน้องคิดว่าเราจะมีวิธีการปลูกข้าวอย่างไรให้มันมีความงดงาม มันเป็นการถามที่บอกให้น้องอ่ะ ย้อนกลับไปคิดว่า แล้วเราจะปลูกข้าวยังไงให้มันมีความงดงามวะ ย้อนถามให้คิด ต่อไปมาดูกันที่ข้อที่3 ข้อที่3เราเรียกว่าวิภัชชะ เป็นการ แยกตอบรายกรณี ถามให้แยกตอบหลายกรณีคืออะไร อย่างเช่น สมมุติว่า พี่ถามว่าพี่ ในกรณีเดิม น้องถามพี่ว่า พี่ครับเรามีวิธีปลูกข้าวอย่างไรให้มันมีความงดงาม พี่อาจจะตอบน้องว่า ถ้าเกิดน้องอาจจะใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อที่จะทำให้ข้าวมีความงดงามรวดเร็ว แต่ถ้าเกิดน้องใช้ปุ๋ยธรรมชาติ น้องจะบำรุงทั้งดินและทำให้ผลผลิตที่น้องต้องการงดงามด้วย เข้าใจไหมพอเห็นภาพไหม มันจะเป็นลักษณะนี้ว่าเราถามมาปุ๊บเป็นเส้นเดียวปุ๊บ คนตอบ อันนี้คือคนตอบใช่ไหมวงกลม คนตอบ ตอบแยกออกเป็น2กรณี อาจจะเป็นในแง่ของแง่บวก แล้วก็แง่ลบ หรืออาจจะเป็น แยกออกมาเป็นทั้งบวกทั้งลบก็ได้ เห็นภาพไหม เห็นภาพไหม ต่อไป พี่บอกว่ามี4ใช่ไหม ต่อไปข้อที่4เราเรียกว่า ถป นียปัญหา ถปนียปัญหาคืออะไร คือการถามให้หยุดพูด รุนแรงไหมดูรุนแรงเนาะอย่างเช่นอ่ะพี่ยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าเรากำลังพูดใช่ไหม แล้วก็มีคนจู่ๆมีคน ตัวใครก็ไม่รู้พูดออกมาว่า ใคร ใครถามแบบเนี้ย เราเรียกว่าฐาปนียปัญหาอันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนแบบตอบปัญหามี4แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกบ่อยนะตรงนี้ก็ออกบ่อยออกหลายข้อเคยออกในข้อสอบหลายๆปีอยู่ อาจจะลองจำไว้หรือว่าจำคอนเซปต์ไว้หน่อยก็ได้ว่าเอกังสะเป็นการถามตอบตรงๆปฏิปุจฉาเป็นการถามย้อนให้คิดย้อนถามให้คิด วิภัชชะเป็นการถามแยกตอบ ฐาปนียปัญหาคือการถามให้หยุดพูดอะไรแบบนี้อาจจะจำคอนเซปต์ไว้ง่ายๆต่อไป วิธีการสอนโดยทำเป็นแบบอย่างอันนี้ง่ายๆเลยครับก็คือทำเป็นตัวอย่างต่อไปข้อที่3การสอนแบบธรรมสากัจฉา เป็นการสอนยังไงหลายคนอาจงงมันคือการแบบ สนทนาน้อง แบบ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันเฉยๆเป็นการทอล์กโชว์ อาจจะเห็นภาพขึ้น มันคือการทอล์กโชว์ นึกภาพการที่เราดู People You May Know ต่อไป ข้อที่4วิธีการสอนแบบวางกฎข้อบังคับ ก็คือ เราจะเป็น มันจะเป็นในลักษณะของการ ให้คำสอนมากกว่า อย่างเช่นศีลห้าอย่างเงี้ยพี่ยกตัวอย่างนะเป็น example นะ อย่างเช่นศีลห้า ศีลห้าเขาบอกว่าห้ามเราทำอะไรบ้างพี่ยกตัวอย่าง ฆ่าสัตว์ เราก็ถือว่าเป็นคำสอนแล้ว เราก็ถือว่าเป็นการสอนแล้วสอนว่าห้ามฆ่าสัตว์ เป็นการสอนแบบวางกฎข้อบังคับ ว่าห้ามทำแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้ อย่างเช่นในพระภิกษุสงฆ์อาจจะเป็นการห้ามฉันข้าวหลังเพลใช่ไหม ต่อไปการสอนแบบเสริมแรงทางบวกแบบเนี้ยเป็นการกล่าวชมเมื่อทำถูก ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทำถูกอย่างเดียวถึงจะได้คำชมนะครับอาจจะเป็นทำดีด้วย ให้การช่วยเหลือด้วยหรือว่า มีความกล้าอะไรแบบนี้เราก็ชมเขาเราจะถือว่าเป็นการ เสริมแรงทางบวก ทีนี้เราก็ได้ข้อมูลแต่ละ choice แต่ละตัวเลือกครบแล้วนะครับ เรามาดูกันที่โจทย์ต่อ โจทย์ น้องๆคิดว่าการที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านเอาผ้าชุบน้ำอุ่นมาเช็ดตัวให้แล้วก็สอนไปด้วยเนี่ย น้องๆคิดว่ามันเป็นการสอนแบบไหน หลายๆคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว จริงไหม ข้อนี้พี่ว่าไม่ยากเลย ข้อ2ใช่ไหมครับ แน่นอนเป็นการสอนโดยการทำเป็นแบบอย่าง แบบอย่างในที่นี้คืออะไร ก็คือการที่พระองค์บอกให้พระอานนท์ใช่ไหม เอาน้ำอุ่นมาถวาย แล้วพระองค์ก็เอาผ้าชุบน้ำอันนั้น แล้วก็เช็ดตัวให้กับพระภิกษุที่ป่วย ข้อนี้สำหรับพี่ถือว่าไม่ยาก ไม่ยกอะไรเนี่ย พี่ให้คะแนน 1.5 เต็ม 5 ถามว่ามันพี่ให้จุดห้ามาจากไหน ทำไมพี่ไม่ให้1.5 พี่ให้มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลข้อความมากกว่า เขาให้ข้อความมาเยอะมากเห็นไหมน้อง แต่ว่าใจความสำคัญอ่ะ มันมีอยู่แค่ตรงที่พระอานนท์เอาน้ำอุ่นมาถวาย แล้วก็ท่านทรงเอาผ้าเนี่ยชุบน้ำเช็ดตัวด้วยพระองค์เอง มันยากตรงที่เราจะต้องจับใจความเอง ต่อไปนะครับ เรามาดูกันที่ข้อไฮไลท์ของปี 66 เลยก็ว่าได้ครับ ก็คือข้อ 9 นั่นเอง ข้อเนี้ยน้องๆดูโจทย์ก่อนอันดับแรก น้องๆทุกคนดูโจทย์ โจทย์ยาวมาก ยาวอย่างเดียวไม่พอ น้องๆลองอ่านดูคร่าวๆ มันเป็นการคิดเชื่อมโยง เยอะมาก โยงหลายสเต็ป โยงหลายขั้นมาก ข้อนี้ถ้าเปรียบเทียบความยาก พี่ให้คะแนนความยากอยู่ที่ 5 เต็ม 5 เลย น้องๆจะต้องมีเวลามากๆที่จะใช้ไปกับมันข้อนี้ ข้อนี้ไม่ได้ยากตรงเนื้อหาแต่ยากตรงวิเคราะห์ ข้อนี้ยากตรงวิเคราะห์มากๆแต่พี่ว่าไม่เกินความสามารถของน้องๆปีนี้แน่นอน เด็กหญิง A กล่าวว่าศาสดาของตนเนี่ยสอนว่าจงรักษาเหรียญนั้นไว้ให้ดี แล้วเหรียญนั้นมันจะมากลับมารักษาตัวเอง พร้อมกับสอนให้เน้นย้ำถึงความรักต่อเพื่อนมนุษย์ เห็น keyword ยัง ความรักต่อเพื่อนมนุษย์ โอเคนะได้ keyword แล้วได้ keyword คนแรกแล้ว อันนี้คือ A สีน้ำเงินพี่แทนให้ A นะ พี่แทนให้ A ต่อไป ชี B B ก็บอกอีกว่า ศาสดาของเราสอนว่าให้ทำการประนีประนอมระหว่างมนุษย์ด้วยกัน และผู้ใดประพฤติเช่นนั้น เพื่อแสวงหาความโปรดปรานของพระเจ้าแน่นอนว่าเราจะยกรางวัลอันยิ่งใหญ่ให้แก่เขา ความโปรดปราน ของพระเจ้า แสดงว่ามีคำว่าพระเจ้า แสดงว่าจะต้องไม่ใช่ พุทธแล้วแน่นอนเราตัดพุทธก่อน B ไม่ใช่พุทธB ไม่ใช่พุทธแน่นอน พร้อมกับสอนอีกว่าเราควรบริจาคทรัพย์อยู่เนืองนิด ข้อนี้เจอ keyword อีกแล้ว เด็กหญิง B น้องๆหลายคนน่าจะเริ่ม เห็นละ B มีอะไรบ้าง B มีอะไรบ้างมีพระเจ้า พระเจ้าใช่ไหมพระเจ้าแล้วก็อะไรอีกให้เงินบริจาค แล้ว A ล่ะ A ล่ะ A บอกว่า ความรักใช่ไหมA ความรัก ต่อไป มาดู เด็กชาย C เด็กชาย C บอกว่าศาสดาของเราไม่เชื่อในพระเจ้า แต่สอนคุณธรรม ของผู้ปกครอง มีทรัพย์ก็ควรให้ ด้วยความรัก ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ก็เน้นปิดท้ายว่าเนี่ยชื่อดีสิงห์ เด็กชายดีสิงห์ ชื่อน้องๆน่า จะรู้ตั้งแต่ชื่อแล้วใช่ไหมเด็กชายดีสิงห์บอกว่าศาสนาเราก็สอนว่าจงให้ทานอยู่เสมอแล้วก็ใช้จ่ายเฉพาะส่วนที่ละเว้นจากการพนัน พี่ว่าน้องๆรู้เลยอันเนี้ยข้อเนี้ยดีคือซิกแน่นอนใช่ไหม ส่วน ศาสนาอื่นๆส่วนคนอื่น C เรายังไม่รู้ว่าเป็นศาสนาอะไรแต่ว่าไม่เชื่อในพระเจ้าแน่นอน B เรามี keyword คือไม่ใช่พุทธแน่นอนกับพระเจ้าบริจาคตรงนี้ น้องๆดูตามเลยมันคือการ สกาด เพราะฉะนั้น เด็กชาย B นับถือศาสนาอิสลามแน่นอน ส่วน A กลับมาดูที่ A A บอกความรัก ความรักน้องๆอันนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย A คือ คริสต์ ใช่ไหม ส่วน เด็กชาย D D คือ ซิก เด็กชาย D คือซิก ส่วนคนที่เรายังไม่รู้ก็คือ C ใช่ไหม เราไม่รู้ว่า C คือใคร แต่ที่แน่ๆ เขาไม่มีพระเจ้า งั้นเราให้ไว้ก่อนไหม น่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับ พุทธแน่นอนแหละ แต่เราไม่รู้ว่านิกายอะไร โอเคไหม ต่อไปโจทย์ถามเราว่า จากบทสนทนาข้างต้นสามารถเข้าใจว่านักเรียนคนใดนับถือศาสนาใด มาดูกันที่ข้อแรก เด็กชาย C นับถือศาสนาพุทธ เข้าเขาไหม เด็กชาย C นับถือศาสนาพุทธ ได้ ต่อไป เด็กชาย D นับถือศาสนาซิก D นับถือศาสนาซิก ก็ได้ก็ถูก ข้อนี้ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ไปดูข้ออื่นก่อน เด็กชาย A นับถือศาสนาพุทธ A สอนเรื่องความรักหรือเปล่า ก็อาจจะมี เด็กชาย A นับถือศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธเหรอ ศาสนาพุทธ เน้นเรื่องศาสนา เน้นเรื่องความรักขนาดนั้นไหม ไม่ เราเน้นที่การ บรรลุมรรคผลนิพพานใช่ไหม เพราะฉะนั้นพี่ว่าข้อนี้ยังไม่ใช่ ยังไม่ถูก เด็กชาย C นับถือศาสนาอิสลาม C นับถืออิสลาม แต่เขาบอกว่า C เนี่ยไม่เชื่อในพระเจ้านะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด มาดูกันที่ข้อ3 ข้อ3 เด็กหญิง B นับถือศาสนาคริสต์ อันนี้เข้าเขาถูก เด็กชาย D สิงห์นับถือศาสนาพุทธ ไม่ใช่อะนามสกุลสิงห์ นามสกุลสิงห์เป็นซิกแน่นอน เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ต่อไปข้อ4 นายดีสิงห์นับถือศาสนาอิสลาม ดีสิงห์เจอปุ๊บ ถ้าเกิดนับถือศาสนาอื่นที่ไม่ใช่ซิก ผิดหมดเลย โอเคไหมลูก เพราะว่าคนซิกทุกคน เขาจะมีนามสกุลที่จะต้องมีคำว่าสิงห์ อยู่เสมอ ต่อไปเด็กหญิงบีนับถือศาสนาพุทธ บีนับถือพุทธที่ไหนล่ะ พุทธที่ไหนมีพระเจ้าจริงไหม แสดงว่าข้อนี้ผิด ต่อไปข้อที่5 เด็กชายซีนับถือศาสนาคริสต์ เด็กชายซีนับถือศาสนาคริสต์ ไม่น่าใช่มั้ง เพราะว่าเขาไม่เชื่อในพระเจ้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผิด เด็กชาย B นับถือศาสนาอิสลาม B นับถือศาสนาอิสลามถูก เพราะฉะนั้นเราน่าจะได้คำตอบแล้วคำตอบข้อนี้คือข้อ1เห็นไหมว่าข้อนี้ไม่ได้ยากแต่โจทย์ยาวแล้วก็วิเคราะห์เยอะมาก กว่าจะได้แต่ละคนแต่ละคนคือค่อนข้างเป็นขั้นเป็นตอนอยู่